สองทศวรรษที่กองทะเบียนถนนพหลโยธินถูกตั้งเป็นกองปราบปราม สภาพอาคารสถานที่ต่างๆ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่อยมา อาคารที่อยู่หลังในสุดสีฟ้าความสูงสี่ชั้น และมีห้องใต้ดินอีกหนึ่งชั้น จากประตูทางเข้าของถนน เมื่อเดินขึ้นบันไดด้านขวาของตึก จะพบห้องขังที่มีเรื่องเล่าถึงอาถรรพ์ความลี้ลับของวิญญาณผีเสื้อแดง ซึ่งสร้างความหวาดกลัวให้ผู้ต้องขัง ที่ถูกควบคุมตัวและนำมาขังไว้ที่ห้องขังแห่งนี้ ลูกกรงห้องขังที่ถูกรื้อจาก แปด ห้องขังถูกรื้อออกมาบางส่วนค่ะ เป็นการปิดตำนานห้องขังกองปราบที่มีมาอย่างยาวนาน และบริเวณนี้ค่ะจะถูกสร้างขึ้นเป็นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่ะ ย้อนกลับไปตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี มีผู้ต้องหาพยายามที่จะผูกคอตายในห้องขังถึง สาม ครั้ง แต่สำเร็จเพียงรายเดียว รายแรกเป็นวัยรุ่นถูกจับกุมคดีพรากผู้เยาว์และข่มขืนกระทำชำเราแฟนสาว แต่สิบเวรห้องขังช่วยไว้ได้ทัน ต่อมากลางดึกของวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นายฉลาดเสนารัตน์อายุ สี่สิบ ปี อาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง ผู้ต้องหาข่มขืนหลานสาววัย สิบเอ็ด ปีจนตั้งครรภ์ ได้ใช้เสื้อสีแดงผูกคอตายกับลูกกรงหน้าต่างห้องขัง จึงเป็นตำนานเล่าขานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ต้องหารายอื่นๆ ที่หาเหตุผลในเชิงวิทยาศาสตร์ไม่ได้
เกิดเหตุ คดีต่างๆมาแล้วก็เขาเขาคิดเยอะ กลัว ญาติพี่น้องรู้ กลัวว่าเราเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วจะเกิดพบเจออะไรมากกว่านี้ เกิดความเครียด บางครั้งก็ สร้างภาพหลอนขึ้นมาให้ แต่จริงเราก็อยู่กองปราบก็อยู่มาหลายปีแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีใครสนใจ
รายสุดท้ายอาจารย์ประจำโรงเรียนแห่งหนึ่งอายุ ห้าสิบ ปี ตกเป็นผู้ต้องหากระทำชำเราลูกศิษย์วัย สิบสาม ปี ได้ใช้กางเกงขายาวผูกคอกับลูกกรงเหล็ก แต่เจ้าหน้าที่สิบเวรห้องขังเข้าช่วยเหลือได้ทัน หลังจากประกันตัวต่อสู้คดี ผู้ต้องหาได้เดินทางกลับไปอาศัยที่บ้านเกิด ได้ผูกคอตายอย่างที่ได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก สิ่งประหลาดที่ยากจะพิสูจน์ ผู้ต้องหาแต่ละรายถูกหลอกหลอน จะบอกตรงกันว่าถูกผีเสื้อแดงคอยมากระซิบข้างหูในขณะนอนหลับว่าให้ไปผูกคอตายกับลูกกรงเหล็ก แต่ด้านตำรวจที่ควบคุมห้องขัง บอกว่าไม่เคยพบกับสิ่งที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างกัน บุญมีหยุบแก้วถ่ายภาพ กรกมลอักษรเดช รายงาน